ทุกคนนะมีอายุขึ้นทุกๆวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ความสุข อยู่ที่ใจ อยู่ที่ความคิด mindset ของเรา แต่เราต้องปรับทัศนคติเราให้เรามีความสุขกับทุกวัน เราคิดดีทำดีพูดดี เรามีความสุขกับสิ่งเล็ก ๆ ที่เรามีอะไรก็ตามอะค่ะ แล้วเราก็ขอบคุณกับสิ่งที่เรามี นัทว่าจริง ๆ แล้วอะ ทุกคนสวยในแบบของตัวเอง
ไงเขาว่าโกงอายุเพราะว่าขนาดเราขอโทษนะคะเลขห้าแล้วแต่คนบอกว่าหน้ายังไม่หน้ายังไม่ถึงหน้ายังเหมือนเด็กวันแรก
ขอบคุณค่ะ สาธุ ก็ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำชม จริง ๆ แล้วมันก็นัทจะบอกว่าวัยอะตอนนี้อย่าไปมองเรื่อง
อายุ
อายุนะคะ ทุกคนนะมีอายุขึ้นทุกๆวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ความสุข อยู่ที่ใจ อยู่ที่ความคิด mindset ของเรา ถ้าเราคิดว่ามันมันเยอะ มันดูโอ้มันแก่จัง มันอะไรวัยมันทำเป็นอุปสรรค มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่เราต้องปรับทัศนคติเราให้เรามีความสุขกับทุกวัน เราคิดดีทำดีพูดดี เรามีความสุขกับสิ่งเล็ก ๆ ที่เรามีอะไรก็ตามอะค่ะ แล้วเราก็ขอบคุณกับสิ่งที่เรามี นัทว่าจริง ๆ แล้วอะ ทุกคนสวยในแบบของตัวเอง ทุกๆ คนเกิดมานี้มีความเป็น unique ของตัวเอง ไม่มีใครเหมือนคุณ แล้วคุณก็ไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารักตัวเองมากๆ เรารู้แล้วเออเราก็มีคุณค่าเรามีข้อดีอะไรเราก็เอามาใช้ แล้วเราก็ปรับอะไรที่เราคิดว่าเรายังบกพร่องตรงไหนแล้วพัฒนาตัวเองนัทว่าเดี๋ยวสุดท้ายอะคุณจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานบวกๆอะ
อืม
ความสวยงามมันจะอยู่ตรงนั้นเองค่ะ
จริงๆพี่นัทตอนอายุสามสิบเราเคยกลัวเลขหลักนี้ไหมเพราะผู้หญิงหลายคนรู้สึกว่าไม่อยากพอมาถึงจริงๆเอ้ามันกลับเด็กตอนอายุสามสิบ
ใช่ ก็อย่างที่บอกอะถ้าเราคิดอย่างเงี้ยตลอดเราเราแบบมีทัศนคติแบบเนี้ยในเชิงบวกอะนะคะแล้วเราไม่ได้หลอกตัวเองไม่ใช่โลกสวยแต่ว่ามองตามความเป็นจริงถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างแบบมันคงไม่ perfect หรอกค่ะมันก็คงต้องมีบ้างที่แบบว่าไม่ไม่ได้ทุกอย่างแต่ว่าความไม่ perfect เนี่ยแหละค่ะมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราก็แค่แบบอยู่กับปัจจุบันนะให้ดีๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่าคิดอะไรเยอะเลยค่ะตอนนี้เราต้องแบบ joy ๆกับชีวิต
ตอนนี้อาการอาการโอเคเลยไหมช่องถึงช่องท้องอะไรที่เคยเป็นพี่นัท
ใช่ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นใช่ก็เหมือนเป็นช่วงที่แบบว่าเราก็ปรับการทานแล้วก็เอ่อพักผ่อนแล้วก็เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพแล้วก็มีทางเลือกอื่นๆเช่นการทานอาหารที่ดีแล้วก็ทานสมุนไพรทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นน่ะค่ะก็เน้นเรื่องการอยู่การกินการความคิดมันส่งผลหมดเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเรามีทัศนคติดีๆเราก็มันก็ช่วยช่วยอะไรได้หลายๆอย่างมัน ความเครียดล่ะค่ะ หรือความวิตกความกังวลมันก็นำมาซึ่งในหลาย ๆ อย่างที่
อืม
มันส่งผลต่อกายต่อใจ มันก็ทุกอย่างมันทำงานไปด้วยกันหมด แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปปฏิเสธมัน
อืม
ถ้าเกิดเรามีเรื่องเครียด มีความทุกข์ ก็ปล่อยมันไป แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวเราก็ ต้องมีเรื่องดีๆ คนเรามันมี มันมีทั้งดีแล้วมันก็มีทั้งไม่ดี มันสลับกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรารู้ว่าเดี๋ยวความสิ่งดีๆมันกำลังจะมา
ตอนนี้กราฟเป็นไงครับ
ก็ดีค่ะ <laughs> ดีแบบก็ปกติค่ะ ใช่ ก็ ก็ถือว่าเต้นปกติอยู่ ไม่ ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเร้าใจเลย <laughs>
ถ้ามีบอกใช่ไหม